เก็บตกควันหลงฟุตบอลโลก 2022 ครับกับ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมและ 11 ผู้เล่นยอดแย่ในฟุตบอลโลกหนนี้ครับโดยข้อมูลนี้นะครับผมอ้างอิงมาจากเว็บ SofaScore นะครับที่เป็นเว็บสำหรับเก็บรวบรวมผลการแข่งขันของฟุตบอลโลก 2022 นะครับสำหรับการเก็บคะแนนนะครับเขายึดเฉพาะนักเตะที่ลงสนามอย่างน้อย 4 นัดนะครับย้ำนะครับว่าคือ 4 นัดโดยเขาคิดจากพวกการสร้างสรรค์เกมการผ่านบอลการยิงประตูการเข้าสกัดอะไรพวกนี้นะครับมาเป็นสถิติโดยคะแนนเต็มน่ะคือ 10 คะแนนนะครับสำหรับ 11 ผู้เล่นยอดแย่นะครับผมจะคัดมาเฉพาะผู้เล่นที่ดังๆนะครับ คนแรกครับเป็นผู้รักษาประตูจากเชลซีครับเมนดี้ครับเล่นให้ทีมชาติเซเนกัลครับส่วนคนต่อมาครับลาตาโรมาร์ติเนสครับจากอินเตอร์มิลานครับโดยก่อนทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มขึ้นนะครับลาตาโรมาร์ติเนสนี่ถือว่าเป็นกองหน้าอันดับต้นๆของลีกอิตาลีเลยนะครับแต่ในฟุตบอลโลกหนนี้ครับลาตาโรมาร์ติเนสไม่สามารถยิงประตูได้เลยก็หลายๆคนก็คงจะผิดหวังกับลาตาโรมาร์ติเนสค่อนข้างมากครับส่วนคนสุดท้ายครับ หลายๆคนฟังแล้วก็คงจะคิดครับว่าเขาติดทีมยอดแย่ได้ยังไงทั้งๆที่คิดว่าคนอื่นก็แย่เขาอีกอย่างพวกลูคาคู แต่ต้องบอกก่อนนี้ครับที่ผมย้ำไปตอนแรกครับว่าสถิตินี้นับเฉพาะผู้เล่นที่ลงสนามอย่างน้อย 4 นัดครับ และคนนี้ครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับโดยผลงานของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเขายิงไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับและคะแนนที่โรนัลโดได้ก็มีเพียงแค่ 6.46 คะแนนเท่านั้นครับจากคะแนนเต็ม 10 หลายคนก็คงจะสงสัยแล้วครับเพราะว่าโรนัลโดก็ไม่ได้ลงเต็มเกมทุกนัดและบางนัดก็เป็นสำรองด้วยซ้ำแต่พอมันเอเวอเรจเฉลี่ยมาแล้วเนี่ยมันก็เลยดูคะแนนดูต่ำไปหน่อยเพราะว่า อย่างที่บอกมันไม่ลงเต็มเกมแต่มันได้ลงทุกนัด 4 เกมนั่นแหละมันก็เลยถูกจับมาเอาไปทำเป็นสถิติพอผู้เล่นบางคนที่แย่ๆเนี่ยมันลงแค่ไม่กี่เกมมันก็เลยไม่ถูกเอามาเป็นสถิติ มันก็แค่สถิติครับ บางทีโรนัลโดถ้าอาจลงเต็มเกม90นาทีทุกนัดคะแนนอาจจะดีกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอย่าไปคิดมากครับกับสถิติส่วน 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมครับแน่นอนครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูครับลิวาโควิชโอ้โหต้องบอกว่าคนนี้เซฟทั้งจุดโทษเซฟทั้งในเกมแบบโคตรโหดเลยครับสำหรับลิวาโควิชของโครเอเชีย และมีส่วนทำให้โครเอเชียเนี่ยผ่านเข้ามาได้จนถึงรอบรองเลยนะครับส่วนแบ็คขวาครับจูราโนวิชแบ็คขวาจากเซลติกก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีทั้งเรื่องของการแอสซิสต์แล้วก็การเล่นเกมรับก็ไม่แปลกครับที่จูราโนวิชจะติด 11 ทีมยอดเยี่ยมแต่ถ้ามองอีกมุมนึงแบ็คขวาที่เด่นๆเลยก็เป็นฮาคิมี่ส่วนคู่เซนเตอร์ครับโอ้โหค่อนข้างฮือฮาครับนัดแรกๆบางคนอาจจะมองข้ามไปหน่อยครับคู่เซนเตอร์ที่ติด 11 ทีมยอดเยี่ยมครับแฮร์รี่แม็กควายกับโกนาเต้ครับผมไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมเขาติดผลงานเขาประจักษ์อยู่แล้วครับว่าโดดเด่นมากๆครับในทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งแม็กควายแล้วก็โกนาเต้ส่วนแบ็กซ้ายครับค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ครับดาลีบินครับโอ้โห น่าจะคำนวณจากสถิติแล้วทั้งเรื่องของการแอสซิสต์การเข้าสกัดน่าจะดีกว่าติโอเออร์นันเดสนะครับของฝรั่งเศส เพราะว่าติโอก็เล่นดีเหมือนกันแต่น่าจะเอเวอเรจเฉลี่ยยึดสถิติต่างๆ แล้วดาลิบินดีกว่า ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับครับ เขาให้เป็นคาเซมิโร่ครับโอ้โหคะแนนนี่ออกมาถึง 7.50 คะแนนเลยครับ ต้องบอกว่าก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับคาเซมิโร่ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นครับ เป็นหัวใจในแดนกลางของทีมชาติบราซิลครับ แม้ว่าจะตกรอบก็ตาม ส่วนมากันที่แดนกลางอีก 4 คนครับ ให้เป็นเอ็มบัปเป้ครับที่เล่นด้านปีกซ้ายครับ อองตวนกรีซมันน์ครับ กักโปครับ และบรูโน่เฟอร์นันเดสนี่เขายกให้เป็นผู้เล่นที่มีคะแนนมากที่สุดเลยนะครับ คือ 8.38 คะแนนนะครับ 4 คนที่พูดมานี้ครับ ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ติด 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยม เอ็มบัปเป้ตัวแบกของฝรั่งเศส และก็ยิงแฮตทริกในนัดชิงด้วย อองตวนกรีซมันน์ บางคนอาจจะมองข้ามแต่จริงๆเขามีส่วนร่วมกับทีมมากๆครับของทีมชาติฝรั่งเศส อีกคนหนึ่งก็เป็นโคดี้กักโปครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้การเล่นให้กับเนเธอร์แลนด์ของเขาโดดเด่นมากๆ และก็เนื้อหอมมากๆครับ และคิดดูครับ ตลาดรอบนี้มีสิทธิ์ที่ทีมใหญ่จะได้ไปแน่นอนครับ ส่วนบรูโน่ ฟร์นันเดสโหก็ต้องบอกว่าหากใครได้ดูโปรตุเกสบรูโน่นี่โดดเด่นมากๆ มีส่วนกับเกมรุกของโปรตุเกสมากๆครับ ก็ไม่แปลกครับที่เขาจะได้คะแนนสูงสุดครับ ส่วนผู้เล่นคนสุดท้ายครับ กองหน้าครับเขาให้เป็นเลโอเนลเมสซี่ครับ ได้คะแนนไปที่ 8.27 ผู้เล่นคนนี้ถ้าเอาตามการสร้างสรรค์เกมการส่งบอลการยิงประตูเขามีครบเลยครับ เหนือผู้เล่นคนอื่นๆอีกครับ ต้องยอมรับจริงๆครับ เพราะว่าเมสซี่แม้ว่าจะอายุปูนนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าการมีส่วนร่วมกับทีมเนี่ยเยอะมากๆครับ แค่เดินเล่นน่ะแต่มันสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับอาร์เจนตินาได้ แล้วก็สุดท้ายครับพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ไปได้ครับ คุณคิดว่าถ้าแบบมีตัวสำรองอีกชุดหนึ่งอ่ะคุณคิดว่าใครที่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในใจคุณบ้าง ในทัวร์นาเมนต์นี้ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ